สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามผมและบ้านรักควาย by คุณเอ็กซ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพา ทุกท่านเลยนะครับ ดูว่า ผมอัปเดตให้ดูครับว่าผมตกแต่งนะครับกำลังจะตกแต่ง ฟาร์มยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็มาที่ฟาร์มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะ เด็กๆทุกตัวด้วยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะนี่ครับ นี่ ก็วันนี้เนี่ย อันนี้ก็คือออฟฟิศของผมนะครับออฟฟิศของผมนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะตกแต่งตรงหน้าออฟฟิศทั้งหมดเนี่ยครับ ให้เป็นอารมณ์แบบ เอ่อโรยหินทั้งหมดเลย ในพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะฮะเนี่ยทั้งหมดเลยตรงนี้ฮะ เดี๋ยวจะโรยหินนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้นิดๆหน่อยๆนะครับ ให้มันดูแลง่ายๆ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่ทุกวันนะฮะให้มันดูแลง่ายๆก็เนี่ย เอ่อพวกตรงนี้ครับทั้งหมดเลยเนี่ย นะครับ ก็จะโรยหินนะครับ แล้วปลูกนิดๆหน่อยๆครับเนี่ยทางฝั่งนี้ด้วยนะฮะก็จะโรยหินมาถึงตรงนี้เลย จนมาถึงคอกควายเลย นี่คอกควายของผมนะฮะก็เอ่อโอ้ยนะคุณหมอเคนเข้ามาแล้ว พี่หมอนี่ผมกำลังจะตกแต่งนะครับเอ่อออฟฟิศนะครับ จะปลูกหญ้าโรยหินนะครับ แล้วก็บ้านทางบ้านของน้องออฟด้วยนะครับ ก็นี่เดี๋ยวผมจะ ในเนี้ยก็เป็นคอกควายนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับทำความสะอาดทุกเย็นนะครับ เช้าเย็นเราทำความสะอาดแล้วก็ ให้ให้สะอาดนะเนาะไม่ได้มีอะไรทำความสะอาดก็ต้องให้สะอาดนะเพราะผมเป็นคนชอบความเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับนะฮะตรงนี้ก็จะโรยหินทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้ก็จะโรยหินทั้งหมดเลย โรยหินแล้วก็ปลูกหญ้าบ้างเป็นบางเอ่อปลูกต้นไม้กลมๆบ้างเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพาไปดูพื้นที่หน่อยนะครับ ก็ตรงนั้นนะฮะ ตรงที่ผมไถวันนี้เพิ่งไถไป แต่ยังไม่เรียบร้อยนะครับเพิ่งเริ่มไถนะครับ ก็ในบริเวณรอบของออฟฟิศนะฮะออฟฟิศตัวนี้แต่ผมก็นอนที่นี่แหละนะครับ นอนที่นี่บริเวณรอบของออฟฟิศนี่ผมก็จะ พอเราโรยหินเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย หลังจากหินนะครับโอ้กระท้อนบ้านผมเยอะมากใครอยากกินกระท้อนนี่ผมบอกเลยกระท้อนบ้านผมลูกใหญ่ๆหมดเลยนะเนี่ย นี่ไม่ได้ห่อไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยตกหมดเลยไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะฮะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่ามีเป็นสวนเลย นะครับทั้งสวนนี่ครับ หลังจากที่ขอบตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่ผมโรยหินตรงนี้หมดเนาะเนี่ยตรงนี้ที่ผมให้ดูครับโรยหินตรงนี้หมดนะครับ เนี่ย พอโรยหินเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ย ผมก็จะปลูกหญ้าเป็นแพงโกล่าเพื่อให้ควายกินด้วยนะครับ ให้ควายกินด้วยแล้วก็แต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะทำให้พื้นที่มันเป็นพื้นที่เรียบเลย เพราะว่าของผมเนี่ยพื้นที่มันเป็นเนินขึ้นไปฝั่งนู้นครับเนินขึ้นไปด้านหน้านู้นนะฮะพื้นที่มันจะเป็นเนินขึ้นไปด้านหน้า แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังมีความคิดว่าผมจะทำเป็นนา เพราะว่าเวลาปั๊มน้ำอ่ะมันจะได้ปั๊มน้ำเข้าได้ แล้วก็บริเวณรอบ เอ่อออฟฟิศนะครับหรือรอบออฟฟิศที่ผมอยู่เนี่ยนะครับหรือรอบเอ่อคอกควายเนี่ยมันก็จะเป็นแปลงหญ้าสวยๆเขียวๆนะครับพอแปลงหญ้าสวยๆเขียวๆตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะตัดด้วยกับหินตรงนี้นะครับนี่ผมก็กำลังจะตกแต่งออกแบบไอเดียแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่ทุกวันพอเราไม่ได้อยู่ที่นี่ทุกวันก็การดูแลมันจะยากจะเอาแบบเป๊ะๆมันก็คงลำบากนะครับเนี่ย คือผมจะมีล้อมรั้วไม้ไว้นะครับเพื่อเพื่อกันเป็นเขตบ้าน เขตออฟฟิศเนี่ยนะฮะเขตออฟฟิศกับเขตแต่ตอนนี้ก็น่าจะไปเรียกเป็นบ้านได้แล้วนะเพราะตอนนี้ก็มาอยู่แล้วเหมือนบ้านแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วตอนแรกผมจะสร้างเป็นออฟฟิศเฉยๆบ้านผมจะไปปลูกตรงน้ำข้างหลังนู่นนะฮะตรงตรงสระน้ำแต่ตอนนี้บอกเป็นบ้านแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นบ้านแล้วกันฮะตอนนี้เป็นบ้านตอนแรกว่าจะทำเป็นออฟฟิศเผื่อเวลาใครมาแล้วก็มานั่งคุยกันมานั่งอะไรกันมานั่งโม้เรื่องควายกันก็จะอยู่ตรงนี้แต่อันนี้เรียกเป็นบ้านแล้วกันครับเดี๋ยวถ้าถ้าได้สร้างบ้านเมื่อไหร่ก็ตรงก็ค่อยเป็นบ้านแล้วกันนะครับตรงนี้ผมก็จะปลูกเป็นแปลงหญ้าครับวันนี้ได้ไถแล้วนะครับได้ไถ อย่างที่ผมบอกครับจะให้อารมณ์เหมือนกับหญ้าเขียวๆแล้วก็ไปตัดด้วยกับ เอ่อหินนะครับหินเนี่ยฮะขอบหินทั้งหมดทั้งหมดเลยเนี่ยที่เล่าไปนะครับนะครับตรงนี้ก็จะไถทั้งหมดเลยนะฮะจะไถหมดเลยเนี่ยแถวๆนี้จะไถหมดนะครับไถจนไปถึงนั่นนะฮะเห็นไหมฮะเห็นท่อนไม้ผมไหมครับนั่นฮะ กันเขตไว้ครับนั่นฮะพวกท่อนไม้นู่นนะครับนั่นฮะเห็นท่อนไม้ไหมครับ นั่นฮะเสาไม้นะฮะ ผมจะกันเขตไว้นะครับเพื่อให้แบบว่าอารมณ์ว่าจัดสรรให้มันสวยหน่อยนะครับ เนี่ยพวกหญ้ามันเดี๋ยวผมไถทิ้งให้หมดแหละนะครับปลูกเป็นแพงโกล่าเพื่อที่จะให้มันเสมอแล้วก็สวยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับ ปลูกแพงโกล่าเพื่อให้สวยเสมอทั้งหมดนะครับแล้วมันก็จะเป็นอารมณ์ว่าเขียวๆนะครับ แล้วก็เขียวๆเสร็จปุ๊บก็จะไปถึงเขียวไปถึงคอกแล้วก็มีตัดดนหินข้างบนนะครับเราก็จะรักษาความสวยได้ประมาณขนาดนี้เพราะเนื่องจากว่าเออเราไม่ได้มาบ่อยเราจะทำแบบเป๊ะๆเลยไม่ได้นะครับก็จะทำได้ประมาณขนาดนี้ซึ่งเป็นการที่ดูแลง่ายแล้วหญ้าเนี่ยก็อาจจะตัดให้ควายกินได้นะครับเพราะว่าตอนตอนนี้ผมกำลังนั่งคิดอยู่เนี่ย ไอ้แปลงด้านตรงเนี้ย ผมจะปรับพื้นที่ให้มันเท่ากันดีไหมเพราะว่าปรับพื้นที่เท่ากันเนี่ยเวลาปั๊มน้ำมันก็มันจะเขียวทั้งปีเลยไง เราไม่ต้องเปิดสปริงเกอร์รถเรามันจะเขียวทั้งปีนะครับเนี่ย ตรงรอบๆโอ้โหยุงกัดใช้ได้เลยนะครับแหมกัดเราไม่ปล่อยด้วย ยุงที่นี่โหดๆนะฮะยุงลายเลยนะครับ ก็จะมันจะได้เขียวมันได้เขียวเพราะว่าถ้าหน้าแล้งเนี่ยด้านบนที่ไถๆอยู่ด้านบนนู้นนะครับ ไถๆอยู่นั่นก็คือว่าหน้าแล้งมันก็จะแห้งๆหน่อยมันจะดูไม่สวยไงผมอยากจะทำให้มันสวยนะครับแต่นี่ฮะก็เดี๋ยวจะ ปลูกมาถึงริมนี่เลยริมคอกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูควายกันบ้างดีกว่าเล่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเล่าพวกนี้จะโรยหินให้หมดเลยนะครับโรยหินมาถึงขอบตัวบ้านจะกั้นขอบด้วยหินทั้งหมดและที่เหลือก็จะปลูกหญ้า นี่ เอ่อ แต่ตรงนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรมันไม่โดนแดดเนี่ย ป่าไอ้มะยมชิดเนี่ยครับตรงนี้นะฮะป่ามะยมชิดนี่มันไม่โดนแดดผมไม่รู้ว่าด้านล่างมันจะปลูกปลูกหญ้ามันก็ไม่ขึ้นแน่นอน นะครับยังไม่รู้จะทำอะไรเลยเดี๋ยวกำลังหาแนวคิดอยู่ กำลังหาไอเดียอยู่นะครับ นี่ก็เป็น เอ่อ คอกวัวเก่านะครับคอกวัวเก่า อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะนี่ฮะ มองดูฝั่งนี้บ้างนะครับมันก็จะเป็นรูปแบบฟาร์มผมก็จะประมาณนี้นะฮะเนี่ยฮะ ก็พยายาม ตกแต่งให้มันสวยนะฮะเอาให้มันเราไว้พักผ่อนนะครับเวลาทำงานเสร็จแล้วก็มาดูควายด้วยแล้วก็มาดูพื้นที่สวยๆนะครับแล้วก็จะพาไปดูแปลงหญ้าด้วยครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังตัดหญ้าครับ ตัดแพงโกล่าเพื่อเตรียมที่จะเอาไปปลูกด้านบนเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนก็พยายามจะปลูกให้เยอะๆเข้าไว้นะครับ นี่ก็ เอ่อ เป็นนาหญ้าที่ผมทำไว้นะครับนาขั้นบันไดก็จะตั้งใจทำไว้เป็นท่อนพันนี้นะครับนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับทำไว้เป็นท่อนพันนี่ฮะนี่นาหญ้าที่ผมนี่ก็ตัดไปแล้วแปลงหนึ่งครับ แปลงเล็กๆนะครับ ประมาณห้าเออ ยี่สิบตารางวาหรือสามสิบตารางวาผมไม่รู้เหมือนกันนะประมาณประมาณไม่ออกเหมือนกันนี่ตัดไปแล้วอันหนึ่งเพื่อเตรียมที่จะขึ้นไปปลูกนะครับ นี่ นี่ก็เป็นป่า เอ่อเงาะนะครับทุกต้นเงาะเต็มไปหมดนะฮะตรงนี้ก็ พามาเที่ยวชมสวนนะครับตรงนู้นก็ด้านล่างก็จะเป็นป่ามังคุดนะครับที่ผมตั้งใจจะปลูกบ้านตรงนี้แหละนะครับตั้งใจจะปลูกบ้านหลังเล็กๆนะไม่ใช่หลังใหญ่โตอะไร นะครับนี่ฮะ นี่ น้องออฟก็กำลังไปนะฮะ ที่ได้ยินเสียงตัดตัดอยู่เนี่ยฮะ ก็กำลังจะไปเอาแพงโกล่าเนี่ยครับเพื่อที่จะไป เอาไปปลูกนะครับตัดอยู่ตรงนู้นนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปเดินไปดูควายกันบ้างโอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวนี้มันลงไป เดี๋ยวนี้มันลงไปในนี่ละ ลงไปในขอบบ่อตรงนี้ละนะฮะ ขอบสระแล้วเมื่อก่อนปกติมันไม่เคยลงนะเนี่ย นั่นนะ เดี๋ยวนี้เริ่ม เริ่มเอ่อเรียกว่าอะไร เริ่มมีวิชานะครับอยู่ได้สามสี่เดือนนะครับมาอยู่ที่เอ็กคมคาก็ได้ประมาณเอ้ยไม่ใช่เอ็กคมคาโอ้ อยู่ที่บ้านรักควาย by คุณเอ็กนะครับได้มาสามสี่เดือนนี้ก็เป็นป่ามังคุดที่พ่อผมปลูกไว้นานแล้วนะฮะนี่ นี่ฮะป่ามังคุด ชมวิวบรรยากาศนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูควายบ้างดีกว่าเป็นไงบ้าง นี่ฮะก็ หญ้าเยอะครับหญ้าเราเยอะนี่ฮะ กินเพลิน แต่ไม่ค่อยอยากจะให้มันลงแปลงมังคุดเท่าไหร่มันชอบหัวไปถูผมกลัวมันตายปลูกมานานแล้วยี่สิบสามสิบปีแล้วนะครับ อ่ะนี่ครับ เจ้าสิรินี่อยู่ข้างล่างเลยนะครับเดินเพลินเลยนะฮะ นี่ แล้วฝั่งนี้ผมก็ปลูกหญ้านายไว้ด้วยนะฮะ เป็นแปลงหญ้านายอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่ครับ เจ้าสิริอยู่ข้างล่าง ตัวใหญ่มากมาทางนี้ตัวใหญ่เพิ่มขึ้นอีกเพราะว่ามันท้องมันใกล้จะคลอดแล้วเนาะเห็นประมาณสองสามเดือนก็จะคลอดแล้วนะครับนี่ ไอตัวนี้ตัวดำนี่ก็เป็นแม่ กิ่งทองนะครับแม่เดียวกับเจ้ากึ้ง เอ่อ แม่เขาเป็นแม่ของเจ้ากึ้งมุกดาหารแล้วตัวพ่อเขาเป็นไผ่ทองนะครับนี่ นี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูเจ้าสิริก่อน โห ลูกของแม่ชบาแก้วมาคราวนี้ตัวใหญ่มาก อู้แต่ดูดิ เนี่ย แม่กิ่งทองนี่ใหญ่มากเลยครับ โอ้พี่หมอบอกว่าถ้าเขียวหมดสวยแน่ครับท่านจัดพี่หมอผมต้องจัดแน่นอนผมอยากให้สวยนี่ฮะ นี่ เจ้าสิริครับพี่หมอเจ้าสิริเป็นไงบ้าง โอ้โหเข้ามาดูหน่อยนี่ ลูกสาวพี่หมอเป็นไงบ้าง นี่เจ้าสิรินะครับตอนนี้ท้องก็ต้องมีแปดเก้าเดือนแล้ว เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคือตอนที่ผสมเราจำวันไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันไปมันไป เอ่อแอบผสมกับเจ้ามาคะนะครับ นะแอบผสมกับเจ้ามาคะแล้วจำวันไม่ได้ นะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับใครที่เพิ่งเข้ามานี่ก็คือเอ่อเจ้าสิรินะครับเลือดเงินเข้มๆนะครับแม่ เป็นเอายายเลยดีกว่า ยายเป็นแม่ฝ้ายเป็นควายเผือกข้อเก่าเสียเฮงนะครับแล้วก็นะครับเป็นแม่เผือกสายลึกๆนะครับแล้วก็ผสมกับเงินอุทัย นะครับก็เป็นแม่ของเขานะครับเป็นแม่นุ่นใจแสวงเป็นแม่เผือก นะครับ ลูกเงินอุทัยนะครับแม่นุ่นใจแสวงแล้วก็ผสมกับบิ๊กเบิร์ด บิ๊กเบิร์ดก็เป็นลูกเงินอุทัยเหมือนกันกับแม่สำลิดที่คอกรองอเนกนะครับแม่สำลิดคือแม่ใหญ่ๆนะครับก็บิ๊กเบิร์ดผสมกับแม่นุ่นก็เนี่ยออกมาเป็นเจ้าสิริเนี่ยครับเนี่ยฮะ เลือดเงินเข้มๆนะฮะผสมกับไอ้นี่ไป ผสมกับมาค้าไป ออกมาเป็นควายห้าสายนู่นนะครับนะฮะนี่ โอ้โหพี่หมอบอกใหญ่มาก ไงครับพี่หมอใหญ่ไหมพี่หมอนี่นี่นี่ ไอ้นี่ผสมคาปิบาร่าไปพี่หมอนี่แม่กิ่งทองนี่ผสมคาปิบาร่าไปเป็นไงบ้างพี่หมอ ตอนนี้ท้องสี่เดือนห้าเดือนนะสี่เดือนกว่าห้าเดือน นี่แม่กิ่งทองผสมคาปิบาร่าไปใหญ่ไหมพี่หมอ พอได้ไหมพี่หมอ นี่ฮะ นี่ครับนี่ก็เดี๋ยวไปดู เอ่อ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนี่ครับโอ้นี่ก็เป็นเฮ้ยไอตัวนี้ นี่ครับก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป่งหรือว่าแป่งหรืออะไรไม่รู้ อะไรนะเอาไว้ให้มันนอนแช่อยู่ที่หนึ่งนะครับมันก็มานอนแช่อยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ลูกชบาแก้วนะครับเดี๋ยวมาให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อน แปลงหญ้าไม้ผมครับ หญ้าไม้นี่พี่หมอพี่หมอเคนเป็นคนบอกให้ผมทำเลยนี่ฮะทำเรียบร้อยแล้วพี่หมอบอกว่าเดือนนึงตัดเดือนนึงตัด โรยวัตถุโตไวไปหน่อยนึงใช้ได้นี่ใช้ได้นี่ครับมาแล้วนะนี่ขึ้นมาแล้วกับลูกเจ้าชบาแก้วพี่หมอเป็นไงบ้าง พี่หมอวิเคราะห์หน่อยพี่หมอวิเคราะห์หน่อย นี่ลูกเจ้าชบาแก้วเป็นไงพี่หมอยาวไหมโอ้โหมาคราวนี้ใหญ่กว่าเดิมอีกใหญ่อีก โอ้โห เฮ้ยแล้วแม่ไปไหนเนี่ย แม่ชบาแก้วไปไหนอะ เฮ้ย แม่ไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยควายหายปะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะผมไปตามควายก่อนควายหายผมรู้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ลงทางไหนเนี่ย นี่มันจะเดินมันจะวิ่งเดินไปลงน้ำมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง มันวิ่งไปลงน้ำเองหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาทางลงก่อนไอ้นี่มันก็เนินสูงเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวลงไปหล่อลื่นขึ้นมายุ่งเลยนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงกลับกล้องก่อน นี่ เดี๋ยว ขอบคุณนะขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เดินที่เข้ามาชมของผมนะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่ามันไปไหนโอ้สวัสดีพี่ต้อยด้วยนะฮะพี่ต้อยมาที่สาฟาร์มนะครับนี่ฮะพี่ต้อยเดี๋ยวผมพาไปชมเด็กๆในฟาร์มนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้แม่ชบาแก้วมันหายไปไหนเนี่ยผมงงอยู่เหมือนกันเนี่ยฮะวันนี้มานอนที่นี่ นะครับมานอนที่นี่โอ้เชื่อมต่อช้าเป็นอะไรหรือเปล่า รอพี่ต้อยเมตตาเอ็กอยู่นะครับนี่ฮะนี่นี่นี่เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยมันไปไหนเนี่ยอยู่ดีมันลงน้ำเองอะ เฮ้ย แล้วปล่อยควายลงน้ำเองนี้ได้เหรอวะเนี่ย เฮ้ยใช่เหรอวะเนี่ย ชบาแก้วแอบมาลงเองเลยเหรอ เนี่ยเดินลงน้ำเองเลย เฮ้ย เอ้า ชบาแก้วมานอนแช่น้ำอยู่นี้ตั้งนาน เอ้า งงเลย เฮ้ย มันมาแช่น้ำเองครับเนี่ย นี่ครับมันมาแช่น้ำเองเฮ้ย เดี๋ยวต้องถามหน่อยแล้วฮะนี่ฮะพี่ต้อยแม่ชบาแก้วนะครับ ก็ที่เอามาจากคอกพี่อุ่นนะครับแล้วก็ มีเจ้าความรักนะครับความรักก็เป็นควายที่เอามาจากเชียงรายนะครับแฟนผมซื้อให้เอ่อเป็นของขวัญวันแต่งงานแต่ผมงงมากเลยเนี่ยมันมานอนได้ยังไงเนี่ย แล้วตัวอื่นก็ยังไม่มาด้วย ตัวอื่นก็ยังไม่มา แล้วก็มีลูกของแม่ชบาแก้วนะครับนี่ฮะ ไล่ นี่งงเลย มันมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยมันอันตรายหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีก็เดินมาแช่เอง มาชบาแก้วมา ขึ้นไปกินข้าวก่อน ชบาแก้ว ขึ้นไปกินก่อนเร็ว นี่ครับก็เป็นฝายน้ำนะครับน้ำไหลทั้งปีนะครับก็เป็นน้ำไหลทั้งปีเป็นทานน้ำไปเรื่อยๆนะครับไปนู่นไปเรื่อยๆเลยนะครับริมที่ผมไปเรื่อยๆนะครับ ทางนั้นอากาศร้อนไหมเหรอครับ ไม่ร้อนครับเอาอ้าวครับเอาอ้าว แต่ก็ร้อนนะ แดดก็แรงตึกเลยนี่ฮะ มาแช่เสร็จขึ้นไปกินต่ออีกโอ้โหเป็นไงนี่คือเจ้าความรักนะครับเป็นควายที่แฟนผมซื้อให้ตัวแรกเลยผมไม่ได้ซื้อเองนะควายตัวแรกเนี่ยแฟนผมซื้อให้นะครับ เป็นสายของ Big Eye Farm นะครับ นะฮะ แม่เขาเป็นลูกดาวเหนือพ่อเขาเป็นก้องฟ้านี่ครับลูกแม่ชบาแก้ว เป็นไงบ้างครับพี่ต้อยเป็นไงมันพอจะไปรอดไหมเนี่ย มันพอจะผ่านไหมเนี่ยพี่ต้อย ฝากพี่ต้อยช่วยวิเคราะห์หน่อยครับ พี่โมเออไม่ให้โมไม่ไม่ให้โมให้ผมนะพี่ แบบว่าบอกเลยได้เลยนะครับเนี่ยว่ามันเป็นไงบ้างมันจะรอดไหมเนี่ยเนี่ยฮะ ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย นี่ดูขามันนะครับไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า เนี่ย ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นี่ ตูดเติดเป็นไงบ้างไม่รู้ผมก็ดูไม่เป็นนะแต่ถ้าให้ผมโม้ผมก็จะโม้ควายตัวเองเดียวนี่ฮะมันขึ้นแล้วเนี่ย มันแน่นอนจริงๆเลยมันร้อนมันก็คงเลยแบบแบบว่า มันร้อนมันก็เลย มาแช่น้ำขึ้นไปกินอีกเนี่ยแม่ชบาแก้วท้องสี่เดือนครับพี่พี่ต้อยแม่ชบาแก้วนี่ท้องกับโก้เมืองเพชรครับสี่เดือน อยากได้ควายเผือกสักตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัวเมีย นะครับนี่ พี่ต้อยบอกว่ายาวเป็นรถไฟเลย จริงนะพี่ แต่ว่าแม่ชบาแก้วมันก็ให้ลูกยาวแล้วก็ลึกด้วยนะครับ สำหรับผมนะผมก็เวลาผมโม้ผมก็ว่ามันมันยาวมันก็ลึกนะแต่คนอื่นผมไม่รู้นะแต่ว่าเป็นควายเราเราก็โม้ นี่พี่ต้อยครับนี่เจ้าสิริครับ มันเปลี่ยนแปลงไหมโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห มันยังไงของมันนี่ นี่ฮะ เอ้าทำไมมัน กลัวอะไรของมัน มันไปลงน้ำเองเหรอพระเออออฟ เออไปลงน้ำเองนะ เออ ต้องต้องคอยดูมันนะออฟอยู่ดีไปลงน้ำเองเกิดไปฝั่งนู้นขึ้นมาตายห่าเลย เดี๋ยวพวกก็ทุกไปเลี้ยงกันเรียบร้อยเลย พี่ต้อยครับนี่ดูขาหน่อยครับมันรอดไหมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย กระดูกกระดูกมันพอได้ป่ะไม่รู้ครับเนี่ย ไม่ดีว่าดีไว้ก่อนนะพี่นะยังไงก็ไม่ดีก็ถ้ามันไม่ดียังไงก็เอ่อบอกให้ผมว่ามันมันมันดีไว้ก่อนนะพี่นะตอนนี้ก็ประมาณ มันกี่เดือนแล้วเนี่ย แปดเดือนนะนะครับแปดเดือน นี่เอาตรงนี้ไม่แช่ด้วยไปแช่ตรงนั้นเออบ้าบอ นี่ฮะ นี่ครับพี่ถูกต้องครับพี่ต้อยยังไงไม่สวยว่าสวยไว้ก่อนนะครับไม่สวยว่าสวยไว้ก่อน นี่ น้องออฟก็กำลังตัดไอ้เขาเรียกว่าแพงโกล่าอยู่เพื่อจะเอาไปปลูกด้านบน นี่ครับ ก็ มันร้อนมันก็เลยลงไปแช่น้ำครับพอมันลงไปแช่น้ำเนี่ยมันก็ขึ้นมาอีกรอบนึง นี่ นี่ครับ เจ้าสิริ นี่ท้องนี่ท้องแบบว่า ผมก็ไม่รู้มันจะกลัวมันเวลาคลอดผมก็ทำคลอดไม่เป็นนะคนไม่เคยมีควายนะพี่ต้อยผมก็ตื่นเต้นนะพี่เนี่ย นี่ครับ แม่ชบาแก้วกับลูกแล้วก็เจ้าสิริครับพี่ต้อย นี่ พี่หมอดูอยู่ปะเนี่ย โอ้โห ฉากนี้นี่สวยมากผมชอบมากเลย นะครับ เสียงควายเล็มหญ้าดังครุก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 นี่ฮะ เจ้าความรักนี่ก็เนื้อเยอะมากครับเป็นสายของบิ๊กไอ กล้องฟ้าที่บิ๊กไอฟาร์ม นี่ครับ นี่ น้องที่ออฟฟิศก็โทรมานะครับ นี่ครับ ก็ลงโอ้โห สไลด์ลงกันดูแล้วดูท้องท้องแบบนั้นดูเออลงเออเรียบร้อยรู้เรื่องท้องท้องแบบนี้นะฮะท้องท้องแบบนี้นะฮะชบาแก้วนะครับท้องท้องแบบนี้ ลงแบบนี้ เรียบร้อย ฮะ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับที่บ้านรักควาย by คุณเอ็กนะครับนี่ โอ้เจ้าสิริมันตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย ยิ่งมายิ่งใหญ่ยิ่งมายิ่งใหญ่ยิ่งมายิ่งลึก นะฮะไม่รู้ไงโม้ควายตัวเองไว้ก่อนนะครับ ความรักลูกเป็นไงลูกหืม เนี่ย โอ้โหดูมัน เฮ้ยมันสูงเท่าไหร่เนี่ย ข้างหลังผมเคยวัดครั้งสุดท้ายไปร้อยห้าสามเนี่ย มันดูสูงขึ้นมากเลยอะ ดูจมูกผมแล้วเนี่ย เฮ้ย ขนาดผมใส่รองเท้านะเนี่ยหรือยืนต่ำกว่ามันแล้วเนี่ย นี่นะฮะ ลึกมากเลยอะมาคราวนี้โอ้โหหรือมันแบบมันท้องหนักก็ไม่รู้อะมันท้องท้องมันเริ่มจะแก่แล้วมันก็เลยลึกเนี่ย ชบาเงิน เป็นไงลูก นี่ฮะลูกชบาแก้ว อย่างนี้มันจะเขามันจะแคบไหมไม่รู้อ่ะพี่ๆนะครับพี่ต้อยดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับนี่เขาแคบไหมพี่ โอ้โหดูดิ ที่ดีๆ ไม่นอน ที่ดีๆไม่อยู่นะครับพื้นที่ดีๆไม่ นะฮะ อ่ะ นี่ครับนี่ก็คือ บรรยากาศยามยามเย็นนะฮะของที่บ้านรักควายนะครับบายคุณเอ็กซ์นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวกลางคืนนี้ผมอยู่ที่นี่ครับผมค้างที่นี่แล้วเดี๋ยวผมกลับมาไลฟ์ใหม่นี่ลาไปด้วยกับตัวนี้ดีกว่านี่ครับลูกชบาแก้วนี่ฮะดูด้านหลังนะครับโอ้โหกลมบล็อกเลย นะครับออฟเลี้ยงซะอ้วนเลยนะครับ อ้วนตุ๊บเลยนะครับ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ